Hi everyone, welcome to another episode of English I Like with me, Teacher Yu. In this video, I'm gonna talk to you about the overview ideas about phonics. Yes, phonics. It's a way that can help you learn English and have better English skills easily. Okay, um, and in this one, we talk about what phonics is, how it works, and how can phonics help us have better English skills. Okay, I'm talking about uh, listening, speaking, pronunciation, reading, or even writing skills. And we talk more and practice more in details in the following videos. สวัสดีค่ะ ชาว English I Like ครูยุนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกตอนหนึ่งนะคะของ English I Like ในตอนนี้ค่ะ ครูยุจะพาพวกเรานะคะพูดถึง Phonics ใช่ค่ะ เราจะมาพูดถึง Phonics กันนะคะ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ แต่เราจะมาทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ ว่าจริงๆแล้ว Phonics มันคืออะไรกันแน่นะคะ แล้วมันทำงานกันยังไงนะคะ แล้วก็มันช่วยให้เรานะคะ มีทักษะภาษาอังกฤษที่ดีขึ้นได้ยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะภาษาอังกฤษทั้งในด้านของการฟังการพูดนะคะ สำเนียงที่จะปรับสำเนียงให้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากขึ้น การอ่าน การเขียนนะคะ เราจะมาดูในส่วนนี้กันนะคะ อย่างที่เคยได้เล่าไปในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะว่าถ้าใครที่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษนะคะแล้วไม่ทราบไม่แน่ใจว่าจะเริ่มจากตรงไหนนะคะ ครูยุแนะนำเลยค่ะว่าเราสามารถที่จะเริ่มจาก Phonics ได้เลยนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราจะเริ่มเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะคะ เห็นผลได้ง่ายๆเร็วๆเลยทีเดียวนะคะ แค่เราต้องฝึกกัน ในวิดีโอนี้นะคะเราจะได้เห็นภาพรวมตรงนี้กัน แล้วก็เราจะได้ลงในรายละเอียดนะคะ แล้วก็ฝึกเพิ่มเติมกันมากขึ้นในวิดีโอต่อๆไปที่จะตามมาค่ะ What is phonics? ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า phonics คืออะไรนะคะ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินคำนี้กันมาบ้างแล้วนะคะ ถ้าเราลองอธิบายแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือแยกคำศัพท์ออกมานะคะ เราก็จะได้คำว่า phone นะคะ กับคำว่า x นะคะคำว่า phone ในภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ ตามปกติธรรมดาแล้วก็คือหมายถึงเสียงค่ะ phone sound นะคะคำศัพท์ในภาษาอังกฤษคำไหนที่มีคำว่า phone ก็มักจะเกี่ยวกับเสียงค่ะ ไม่ว่าจะเป็น microphone telephone นะคะ เกี่ยวกับเสียง ต่อไปค่ะ อีกคำหนึ่งก็คือ x นะคะท่อนนี้แปลแบบง่ายๆค่ะ ก็คือเกี่ยวกับเนื้อหาหรือวิชานะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจับมารวมกันนะคะ phone x นะคะ phonics รวมกันแล้วก็จะเป็นการ หมายถึงนะคะ เนื้อหาหรือวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นในท่อนนี้ค่ะที่เราจะพูดกันถึงเรื่อง Phonics เนี่ยเราก็จะพูดถึงเสียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เราโฟกัสนะคะ เน้นไปที่เสียงในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ การที่เราเริ่มนะคะ ในการที่จะฝึกฝนภาษาอังกฤษโดยเริ่มจากเสียงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราทำได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันสอดคล้องกับการเรียนรู้ภาษาตามธรรมชาติของมนุษย์เลยค่ะ เพราะว่าในสมัยก่อนนู้นนะคะ ก่อนที่มนุษย์เราจะประดิษฐ์คิดค้นตัวอักษรตัวพยัญชนะต่างๆ ขึ้นมาใช้กันเนี่ยค่ะ เราก็ติดต่อสื่อสารกันมาแล้ว แต่ว่าวิธีการติดต่อสื่อสารของเราในสมัยนั้นก็คือผ่านโดยเสียงใช่ไหมคะ เรามีการพูดคุยกันแบบนั้นมาก่อน หลังจากนั้นจึงค่อยมีการประดิษฐ์คิดค้นตัวอักษรขึ้นมา เพื่อที่จะใช้เป็นสัญลักษณ์แทนเสียงเหล่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราจะเริ่มภาษาอังกฤษวิธีหนึ่งที่ครูยุเชื่อว่าจะช่วยให้เราทำได้ง่ายขึ้นเลยนะคะ ก็คือเริ่มจากเสียงกันก่อนนะคะ แล้วก็ไปเชื่อมโยงนะคะ เสียงกับตัวอักษรในภาษาอังกฤษค่ะ ก็จะทำให้เราทำได้ง่ายขึ้นนะคะ เมื่อหลายๆเสียงมารวมกัน ก็จะเกิดเป็นคำที่มีความหมาย เหมือนกับตัวอักษรหลายๆตัวที่มารวมกันนะคะ ในรูปแบบที่เฉพาะเจาะจงลงไปเนี่ย ก็จะได้คำที่เป็นความหมายขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ Phonics สรุปง่ายๆค่ะ ก็คือเป็นเรื่องของเสียงค่ะ เสียงเนี่ยค่ะ เป็นพื้นฐานที่ย่อยที่สุดในภาษา และจะช่วยให้เราเก่งภาษาได้ง่าย ตามระบบการเรียนรู้ภาษาตามธรรมชาติของมนุษย์เลยค่ะ How Phonics works ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วเจ้า Phonics เนี่ยค่ะ หลักการของมันเป็นยังไงนะคะ โอเค เรารู้แล้วว่า Phonics นั้นว่าด้วยเรื่องของเสียงนะคะ ตอนนี้ค่ะ วิธีการทำงานของมันก็ง่ายๆมากเลยค่ะ คือการเชื่อมโยงระหว่างเสียงในภาษาอังกฤษกับตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ โอเค เรามาลองทำกันดูนะคะ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะครูยุมีตัวอักษรเหล่านี้ให้นะคะ พวกเรารู้จักชื่อและรู้จักหน้าตาของเจ้าตัวอักษรพวกนี้กันดีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูยุนะคะ จะออกเสียงให้พวกเราฟัง แล้วให้พวกเราลองเลือกนะคะว่าเสียงที่ได้ยินนั้นน่าจะเป็นเสียงของตัวอักษรตัวไหน โอเค พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เสียงแรกเลยค่ะ น่าจะเป็นตัวไหนดีคะ S ถูกต้องค่ะ เก่งมาก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ โอเค ไปลองดูเสียงต่อไปกันเลยค่ะ คำตอบก็คือ T เย่ตอบถูกกันแล้วใช่ไหมคะ ง่ายมากๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เสียงต่อไปกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ เสียงแบบนี้ P เสียงต่อไปค่ะ อืม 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 ตัว M ถูกต้องค่ะ และเสียงสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ แอะ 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 ตัว A แอะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ แค่เราได้ยินเสียงแล้วเราก็ลองมาเชื่อมโยงกับตัวอักษรนะคะ เหล่านี้เราก็พอจะเห็นภาพนะคะ เดี๋ยวเราลองไปสเต็ปต่อไปกันนะคะ ลองเล่นอีกสักเกมหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ลองดูนะคะว่าจะเป็นชุดไหนดี st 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 เป็นไงคะ รอบนี้เราได้ยินกี่เสียงคะ st สองเสียงใช่ไหมคะ s and t เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะมีสองตัวอักษรนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียง s มาก่อน เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีตัว s อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ แล้วอีกเสียงหนึ่ง t เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นตัว t อยู่ข้างหลัง ก็จะได้เป็น st st นั่นเองค่ะ ลองดูอีกชุดหนึ่งค่ะ m p m p m p M P ค่ะ ได้แบบนี้กันใช่ไหมคะ มีสองเสียงสองตัวอักษร ได้ยินเสียงอืมก็คือตัว M แล้วก็เสียง p ก็คือตัว P เรียงลำดับให้ถูกต้องตามนี้ ลองดูอีกชุดหนึ่งค่ะ map map รอบนี้ได้ยินกี่เสียงคะ map ถูกต้องค่ะ สามเสียงเลยนะคะ ก็เรียงลำดับตามเสียงที่เราได้ยิน m a p mast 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 ครั้งนี้ได้ยินกี่เสียงคะ Yeah สี่เสียงถูกต้องค่ะ mast ก็จะเรียงตามตัวอักษรตามนี้เลย ค่ะ สรุปนะคะว่า Phonics นะคะ หลักการของมันคืออะไร หลักการที่หนึ่งค่ะ ก็คือการเชื่อมโยงระหว่างเสียงกับตัวอักษรนะคะ หลักการที่สองนะคะ ก็คือเรียงตามลำดับที่เราได้ยินนะคะ มีลำดับและจำนวนของตัวอักษรตามจำนวนเสียงนะคะ แล้วก็ตามลำดับของเสียงที่เราได้ยินเลย ถ้าได้ยินสองเสียงก็มีสองตัวอักษร สามเสียงสามตัวอักษร แล้วก็เรียงจากข้างหน้าไปข้างหลัง ง่ายๆแบบนี้เองนะคะ ย้ำอีกนิดนึงนะคะว่าเราจะเชื่อมโยงเสียงในภาษาอังกฤษกับตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะไม่เชื่อมโยงเสียงในภาษาอังกฤษกับตัวอักษรภาษาไทยนะคะ วิธีนี้อย่างเช่นบางคนอาจจะเชื่อมโยงว่าตัว S ก็คือเหมือนกับสอเสือในภาษาไทยนะคะ วิธีนั้นก็ไม่ผิดนะคะ ถ้าใครที่ถนัดวิธีนั้นก็อาจจะใช้วิธีนั้นก็ได้นะคะ แต่ใครที่อยากที่จะได้ภาษาอังกฤษแบบที่ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากจริงๆ แล้วก็เรียนรู้ง่ายเร็ว แล้วก็เวลาที่เราจะใช้งานเนี่ย เราสา- สามารถที่จะใช้งานออกมาได้อย่างเป็นอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องคอยแปลกลับไปกลับมาระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะ ลองวิธีนี้ดูนะคะ ก็คือเชื่อมโยงระหว่างเสียงในภาษาอังกฤษกับตัวอักษรภาษาอังกฤษเลย ไม่ต้องเทียบกับภาษาไทยนะคะ ไม่ต้องเอาตัวหนังสือภาษาไทยเข้าไปเทียบเข้าไปคอยแปลไปแปลมานะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ฝากไว้ Phonics นะคะ เชื่อมโยงเสียงในภาษาอังกฤษกับตัวอักษรในภาษาอังกฤษค่ะ และการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของเราจะเป็นธรรมชาติง่ายดายและประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นค่ะ How phonics help us have better English skills ค่ะในท่อนนี้นะคะก็คือเราจะมาพูดกันถึงว่าแล้วเจ้า Phonics เนี่ยค่ะมันจะช่วยให้เรามีทักษะภาษาอังกฤษที่เก่งขึ้นได้อย่างง่ายดายมากขึ้นยังไงกันแน่นะคะ เราเข้าใจว่า Phonics คืออะไรไปแล้ว แล้วก็เข้าใจหลักการการทำงานเบื้องต้นของ Phonics ไปแล้วนะคะ ว่าเป็นในเรื่องของเสียงและการเชื่อมโยงเสียงในภาษาอังกฤษกับตัวอักษรในภาษาอังกฤษ เพื่อให้เราได้เสียงที่ถูกต้องนะคะคำที่ถูกต้อง ตรงนี้ค่ะมันก็จะช่วยให้เราหนึ่งมีสำเนียงที่ดีขึ้นนะคะ ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากขึ้น เวลาที่เราสื่อสารกันเนี่ยค่ะจะเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะคะ เวลาที่พวกเราเนี่ยสามารถที่จะพูดออกเสียงได้ถูกต้องมากขึ้น มันจะช่วยให้เรามีทักษะการฟังที่ถูกต้องแล้วก็ดีมากขึ้นอีกด้วยนะคะ เวลาที่พูดคุยกันเนี่ยจะได้ไม่ต้องงงกันแล้วค่ะ คนไทยก็งงว่าฝรั่งพูดอะไร ฝรั่งก็งงค่ะว่าคนไทยพูดอะไรกันสำเนียงมันไม่ได้ แต่เจ้าตัวนี้นะคะ เจ้า Phonics เวลาที่เราเชื่อมโยงระหว่างเสียงกับตัวอักษรได้ดีขึ้นเนี่ยค่ะ มันจะช่วยทำให้เราขจัดปัญหาเหล่านั้นไปได้ แล้วก็ให้เราสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นมากๆเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ มันจะมีคำหลายๆคำนะคะในภาษาอังกฤษ ซึ่งหน้าตามันดูคล้ายๆกันเวลาที่เราเขียนนะคะ เวลาที่ออกเสียงสำหรับคนไทยส่วนมาก เราก็จะรู้สึกว่ามันออกเสียงคล้ายๆกันมากเลย แล้วเราก็จะเหมารวมออกเสียงมันเหมือนกันหมดทุกคำเลย แต่เวลาที่เราจะสื่อสารกับเจ้าของภาษาจริงๆ เขาก็จะฟังเราแล้วเขาก็จะไม่เข้าใจว่าตกลงเราต้องการที่จะสื่ออะไรกันแน่ เป็นคำไหนกันแน่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราสามารถที่จะออกเสียงได้ถูกต้อง มันจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ ทำให้การสื่อสารของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะ แล้วก็ไม่ต้องคอยเดากันไปมาแล้วนะคะ อ่ะ เรามาลองดูค่ะ ตัวอย่างชุดที่หนึ่ง ตริง ไงคะ คำศัพท์เหล่านี้ เราน่าจะคุ้นกันดีอยู่แล้วนะคะ สองคำนี้ค่ะ คำแรก ยังไงดีคะ บาง บางคน หลายคนอาจจะอ่านกูดกูดเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ เวลาที่เราจะสื่อสารจริงๆ อาจจะงงนิดหนึ่งนะคะ ในเซตแรกค่ะ คำแรก good good คำที่สอง goose goose นะคะ ข้อแตกต่างระหว่างสองคำนี้นะคะ ก็คือเสียงลงท้ายใช่ไหมคะ ที่เป็นตัว D กับตัว S นะคะ การออกเสียงของสองตัวนี้ก็จะต่างกัน เรารู้แล้วว่าหลักการของ Phonics เนี่ยคือเสียงกับตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรจะเป็นสัญลักษณ์แทนเสียง เพราะฉะนั้นถ้าคำหนึ่งนะคะ ใช้ตัวอักษร D และอีกคำหนึ่งใช้ตัวอักษรเป็น S เนี่ย เราจะรู้ได้เลยอัตโนมัติเลยนะคะว่ามันต้องออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้พอมาถึงขั้นที่เรารู้แล้วว่ามันออกเสียงไม่เหมือนกัน แล้วเราจะออกเสียงยังไงให้มันแตกต่างกันนะคะ อันนั้นเราจะไปฝึกกันต่อในวิดีโอถัดไป แต่นี้ยกตัวอย่างให้ดูว่ามันต่างกันนะคะ อันแรก good good คำที่สอง goose goose พอเห็นตัวอย่างนะคะ แค่ออกเสียงท้ายต่างกันนิดนึง เพราะว่าตัวสะกดตัวท้ายมันต่างกัน ก็ช่วยให้เราสามารถที่จะแยกคำที่คล้ายๆกันออกได้นะคะ แล้วก็สื่อสารได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราไปลองดูอีกเซตหนึ่งนะคะ สองคำนี้ค่ะ bird bird birth birth ไงคะ สองคำนี้ คำแรก bird d ใช่ไหมคะ แปลว่านก ส่วนอีกคำหนึ่ง birth birth คือเกิด ใช่ไหมคะ หลายคนเวลาที่ร้องเพลง Happy Birthday ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นวันนกกันอยู่นะคะ ต้องเป็น birthday birthday ปรับตรงนี้นิดนึง ก็ได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อีกเซตหนึ่งที่เราน่าจะเจอบ่อยนะคะ สามคำนี้ ไงคะ T T T ไหมคะ No ไม่ใช่แน่ๆนะคะ เราเห็นแล้วว่ามันสะกดต่างกัน เพราะฉะนั้นเสียงก็จะต้องต่างกันด้วยใช่ไหมคะ อันแรก T T คำที่สอง tree tree คำที่สาม three three T tree three ต่อไปนะคะ ลองดูอีกเซตหนึ่งค่ะ Bag bag brag brag back back black black นะคะ อันแรกใช่ไหมคะ bag กระเป๋าหรือถุง อันที่สองค่ะ คำที่สอง brag นะคะ อันนี้คือการโอ้อวดนะคะ ต่อไป back back หลังนะคะ หรือว่ากลับไปก็ได้ black black สีดำ เห็นไหมคะ คำเหล่านี้ออกเสียงในเบื้องต้น ถ้าเราไม่รู้รายละเอียดตรงนี้เราอาจจะออก back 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 เหมือนกันหมดเลยนะคะ เวลาที่เราจะพูดก็จะสื่อความหมายได้ลำบาก แต่ถ้าเราใส่รายละเอียดเสียงตรงนี้ไปนิดนึง เท่านั้นเองนะคะ ปรับง่ายๆแค่นี้ก็จะสามารถสื่อสารได้ตรงกับความหมายของมันมากขึ้นนะคะ ลองดูอีกเซตหนึ่งนะคะ Rice rice lice lice rice เป็นข้าวใช่ไหมคะ lice เป็นเห็บ <laughs> เป็นหมันนะคะ อันนี้เราน่าจะได้ยินคนเล่ากันถึงอยู่บ่อยๆ พอสมควรเหมือนกัน ต่อไปค่ะ right right light light แตกต่างกันที่ตัว R กับตัว L นะคะ ซึ่งถ้าเวลาที่เราฝึกนะคะ เราก็จะได้แยกเสียงระหว่างตัว R กับตัว L ได้ชัดมากขึ้น แล้วก็สื่อสารคำเหล่านี้ได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ลองดูเซตสุดท้ายกันค่ะ Fog fog frog frog fork fork fox fox ไงคะ เป็นคำที่เราคุ้นเคยนะคะ ตอนนี้เราจะไม่ฟอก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 ไม่ปนกันแบบนั้นแล้วนะคะ เราเห็นว่าตัวอักษรมันต่างกัน แล้วก็จะออกเสียงต่างกันเพื่อสื่อเพื่อสื่อความหมายนะคะ ให้ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ พวกนี้แหละค่ะ จะเป็นวิธีการนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะมีทักษะภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นนะคะ เวลาที่เราเชื่อมโยงเสียงในภาษาอังกฤษกับตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะ ตามหลักการเหล่านี้จะช่วยให้เรานะคะ ทั้งฟังได้ดีขึ้น อ่านได้ดีขึ้นนะคะ ออกเสียงได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เขียนได้ดีขึ้นด้วย ซึ่งในคลิปต่อต่อไปนะคะ ต่อจากนี้เราก็จะลงในรายละเอียดกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ฝึกกันมากขึ้น เพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยค่ะ สามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นจริงๆเลยนะคะ โอเค หวังว่าในคลิปนี้นะคะ จะช่วยให้พวกเราได้เข้าใจในเรื่องของระบบเสียง แล้วก็ระบบตัวอักษรในภาษาอังกฤษได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็หวังว่าพวกเราจะเข้าใจหลักการ Phonics นะคะได้มากขึ้น อย่าลืมติดตามชมแล้วก็ฝึกฝนแล้วก็เก่งภาษาอังกฤษไปกับ English I Like กันในวิดีโอถัดไปด้วยนะคะ Subscribe นะคะ เพื่อที่จะได้ตามได้ทันทุกวิดีโอเลยนะคะ เวลาที่ครูยุมีอะไรมานำเสนอกับพวกเรานะคะ หรือว่าจะเข้าไป like นะคะ แล้วก็ follow พวกเรานะคะใน Facebook ก็ได้ค่ะ Facebook นะคะ english dot i dot like นะคะ ในนั้นก็จะมีข่าวสารต่างๆมากมายเลยค่ะ แล้วก็เวลาที่ไปฝึกกันนะคะ แล้วก็ได้ผลอะไรยังไงนะคะ อย่าลืมมาแชร์มาแบ่งปันกัน ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube นี้นะคะ หรือว่าใน Facebook ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะว่าพวกเราชาว English I Like นะคะ จะยังคอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ะ พวกเราเชื่อว่าแค่เราฝึกฝนนะคะ เราจะสามารถเก่งภาษาอังกฤษได้อย่างแน่นอนค่ะ ครูยุเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ว่าเราจะสามารถเก่งภาษาอังกฤษกันอย่างสุขสนุกสนานและมั่นใจมากขึ้นทุกๆวันได้แน่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ